ไปจ้า
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
วันนี้เราเรียนวิชาอะไรเอ่ยรู้ไหม
ภาษาไทย
ครูคนใหม่เหรอ
คนใหม่รู้ป่ะ
ภาษาอังกฤษ
เออไม่รู้จัก
ครับ
วันนี้เรียนวิชาอะไร
อ๋อไม่
ชาลีลาครับ
วันนี้เรียนภาษาไทย
ตอนเช้าเรียนภาษาไทยมาครับ
คาบนี้สิคะคาบนี้
คณิตศาสตร์ค่ะ
ว่ายน้
เรียนวิชาวิทยาการคำนวณ
ำฮะ
อ๋อ
อยู่ชั้นปอะไรกันละคะ
วิชา
ป
อะไร
ปห้าเนาะ
ชื่ออะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคาดการณ์ผลลัพธ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่าไงคะน้องม่อน
คุณครูชื่ออะไรครับ ยังไม่ทราบชื่อคุณครูเลยครับ
คุณครูชื่อจริงชื่อว่าชนิการสังหรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูการ
อ๋อครูการ
ครูชื่อ ชื่อเล่นว่าครูมิว ชื่อจริงก็พิชญ์นรีหอมเชยค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ คุณครูมิว
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องการคาดการณ์เหตุการณ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนาะคุณครูก็จะมีกิจกรรม ลูกเต๋าหรรษาให้นักเรียนได้เล่นกันเนาะเดี๋ยวครูขออธิบายเกณฑ์การเล่นก่อนนะว่ามันเป็นยังไง คุณครูจะให้เรียนดูรูปแบบนี้รู้เปล่าว่ามันรูปอะไร
รูปผลไม้
ผลไม้ครับ
รูปตัวที
รูปไม้กางเขนครับ
โอ้ไม้กางเขนเลยเหรอ อันนี้นะคะจะเป็นรูปลูกเต๋าที่คลี่ออกนะคะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเราประกอบมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ โดยเกมที่ครูจะให้เล่นก็คือคุณครูจะใบ้รูปตรงกลางให้ ก็คือสตรอเบอรี่ครูจะแปะลูกเต๋าสตรอเบอรี่อยู่ไหน
อ๋อ
นี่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 
แกะสตรอเบอรี่คุณครูจะใบ้แปะสตรอเบอรี่ที่ตรงกลางให้นะคะ ที่เป็นจุดตรงกลาง แต่คุณครูจะให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมา ทีละคนให้มาหยิบได้รูปไหน แล้วก็ไปแปะไว้ตำแหน่ง ที่นักเรียนคิดว่าจะเป็นตำแหน่งของที่ถูกต้องนะคะ ในเวอร์ชันที่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือแบบนี้เนาะ
เข้าใจแล้วครับโอ้ยขึ้นสูง
ไอ้แผนแผนการสอนอยู่ไหนแผน
แผนการสอน
อยู่ในไลน์ค่ะ
อ๋อส่งมาแล้ว
อันนี้นะคะดูออกไหมเอ่ย
อ๋อดูออกแล้วครับ
อันนี้คือสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
ผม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 อยากเล่นครับ
อ่าน้องม่อนออกมาค่ะคนแรกอะไรนะคะ
อยากเล่น
รอก่อนนะคะอ่าเลือกเลยน้องม่อนออกมาเลือกเลยลูกไหวแล้วหรือเปล่า
เล่นไง
ลูกไหวลูกไหวแล้ว
ไม่บอก
ไม่บอกเลย
รูปไหนเอ่ยอยากได้รูปไหนชอบกินอะไร
เดี๋ยวให้ออกไปทำลูกเต๋าก่อน
กล้วย
กล้วยอยู่ตรงไหนเอ่ยเพื่อนๆกล้วยอยู่ตรงไหน
ทะแยงได้ไหม
ตรงนี้
ซ้ายมือ ซ้ายมือต้องแปะตรงไหนเอ่ย
ทะแยงก็ได้เหมือนกันเนี่ยก็ช่องเหมือนกันอ่ะ
อ้าว
กล้วยกับหัวด้วย
กล้วยกับหัว
กล้วยกับหัว
โอเคค่ะ คนต่อไปใครเอ่ยใครอยากออกมาอ่าน้องฟิ
ออกทุกข้างเลย
ปี
ไม่ออกเหรอ
เอาเชอรี่
เชอรี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่คือเชอรี่อยู่นี่ครับเชอรี่
ขวามือ
เชอรี่
คนต่อไปมีใครเอาอีกไหมคะ
ตามไปไม่ได้
คุณครูเรียกเลยครับ
บักแตงโม
เดี๋ยวผมก็ได้ครับ
อันน่าอันน่าอยากเป็นแตงโมค่ะ
น้ำหน้าแล้วรูปไหนเอ่ย
น้องน้
แตงโม
โอ้บักแตงโม
ครับ
ไหน
โจ
โมไหม
บักแตงโม
ไม่มีครับแตงโมอยู่ตรงไหนครับ
แตงโมอยู่ล่างไอ้
ล่างอะไร
สตรอเบอรี่ครับ
ต้องต้องต้องแปะตรงไหน
เฮ้ย
มาเลย
ตรงไหน
ไม่ขนาดนั้นก็เนาะ
ข้างล่าง
ไม่น่าเรียกหรอก
อาจจะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เปล่าเพื่อนถามว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เออ
เอาคนละลูกกันนะ
เอาไม่ติดอ่ะครับ
เอา
ยังไม่แกะเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
อ่า
น้องนา
จับหัวด้วย
น้องหน้าโอ้ครับ
ครับ
เพื่อนผมอยากไปออกไปครับ
คนไหนครับ
คนนี้ครับ
เพื่อน
น้องโจ้น้องโจ้มาเลือกเลยรูปไหน
น้องเจ้าอยากเต้นครับ
เหลือรูปอะไรบ้างเอ่ยที่ยังไม่แปะตอนนี้
อย่านัดครับ
ส้มอยู่ตรงไหนคะ
ลืมแกะข้างหลัง
เรื่องเกี่ยวกับ
บนอะไรเอ่ย
บนดอย
สับปะรด
สับปะรด
ซับรถ
ยานัด
สับปะรด
ซับรถ
ยานัดไหม
ซับรถ
ไม่นัดยานัดก็คือยานัดอะมึงอีกแบบนึง
ยานัดแบบต้น
เออแบบ
โอเคค่ะ รูปสุดท้ายค่ะจะออกมาเอ่ย
เอ้า
มีใคร
ยากอ่ะไม่เอายาก
มันต้องทำความยาเข้าไอ้นี่ก่อนแล้วก็
ยา
ทีเดียว
ที่ใส่หลอดไอ้ที่
น้องตาต้าอยากออกเหรอมาเลย
พี่อัศมาครับ
ไหน
มันแก้อะไรไม่รู้
เอ่ย ท้าย
แต่ว่ายิ่งหิวหิวอยู่นะ
คนนี้คนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ไหนคนไหนครับเพื่อน
คนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งนักเลงครับพี่อัศมาครับ
อ่าทำเสร็จแล้วคิดว่าถูกหรือเปล่า
ถูก
รู้ได้ไงว่าถูกเดี๋ยวคุณครูจะแกะให้ดูนะว่าถูกไหม
ถ้าผิดคุณครูโดนลงถ้าถูกคุณครูลงโทษตัวเองได้ไหมครับ
ไม่มันแกะ
แกะกล่องไม่ออก
ปิดก่อน
แกะเสร็จ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนลองดูรูปหน่อยซิว่าตรงกับรูปหรือเปล่า ถูกไหมเอ่ยตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลย
คุณครูการเก่งมากเลยครับ โอ้ไปเลย
อ่าต่อไปเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันดีกว่าเนาะนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าการคาดการเหตุการณ์โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะคืออะไร รู้ไหม
การ
การใช้เหตุผล
หมอดูหรือเปล่าครับ
ใช้เหตุผลใช้เหตุผลอะไรเอ่ย
การเดาไหมครับ
หมอดูหรือเปล่า
การเดามีส่วนค่ะ การเดามี
การคาดการณ์
ใช้กฎเกณฑ์ในการ เดาค่ะ
ใช้กฎเกณฑ์ในการ
โอ้ดิว
เดาโอเค
อัพจากล่างขึ้นมาเพื่อน
เป็นหมอดูเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ก็ที่ตอบมาก็มีส่วนถูกนะคะ
ดูแล้วจำครับ
ที่โหล
ก็คือการที่เราจะคาดการณ์เหตุการณ์โดยมีเงื่อนไข แล้วก็มีเหตุผล
ปิงปองเหรอครับ
มีเงื่อนไขแล้วก็มีเหตุผลนะคะ ในการแก้ปัญหาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยกเอ่อจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะคะ หัวข้อแรกก็คือ จะเป็นเอ่อแบบทดสอบทางชาวปัญญานักเรียนเข้าใจคำว่าชาวปัญญาไหมเอ่ย
เข้าใจ
เขานี่เป็น
ชาวปัญญาคือการที่เรามีความคิดรู้จักการแก้ไข แก้ปัญหาได้อย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งมันจะมีเป็นแบบทดสอบให้เรียนได้ลองทดสอบค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูมิ้วลองวาดให้เรียนดูเนาะ
คุณครูมิล
เป็น
งงครับเมื่อกี้คุณครูชนิการมองหน้าทำไมครับ โกโกวา แกะน้ำตาลเหรอ
อ่านักเรียนคิดว่า อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยม
รูปอะไรรูปอะไร
ไม่ค่อยกลม
นักเรียนคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไร
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สควิตเกมเลยโกโกวา
นักเรียนคะอันนี้คือการที่เราใช้ความคิดอย่างเอ่อเชิงปัญญานะคะ ก็คือถ้ามีปัญหาถ้าคนที่มีปัญหาทางความคิดทางด้านนี้นะคะ เขาจะไม่สามารถตอบได้นะคะว่าไอ้รูปต่อไปเป็นไง เพราะว่าเขาไม่มีความคิดทางอย่างเป็นขั้นตอนเหมือนคนเราปกติเนาะซึ่งหัวข้อต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ยคะคุณมิว
เหมือนโดนด่า
การคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
เหมือนโดนด่า
ใช่ค่ะ ตัวอย่างนะคะจะเป็น
จะเป็น A B C แล้วก็ A B C แล้วก็อะไรต่อคะ
นักเรียนคิดว่าจะต้องเป็นอะไรต่อคะ
E F
A B C
ลองเอามือจับหูไหมลองตอบไหมคะ
โอ้จับหูอีกแล้ว
แต่ว่ามีไม่มีรางวัล
ผู้ห้อยมากเลย
เอาละ
ได้คะแนน
อ่ะหนึ่งสองสาม
กลางกลางกลาง
เขาโกงเขายกก่อนนะ
ตาต้านับสองก็คือยกแล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนตอบไหมเอ่ยเพื่อนตอบไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้เอาให้ไม่ให้
ให้ครับ
เพื่อนตอบคิดว่าตอบอะไรต่อคะ
เอ่อ A B C ค่ะ
ใช่ค่ะ
หัวหน้าแก๊งเรา
อันนี้จะเป็น
เออเนี่ยสุดป่ะ
แบบแรกนะคะจะเป็นการคาดเดานะคะ แต่ว่าแบบที่สอง
พี่พี่วันนี้เตะบอลเปล่า
จะเป็นชุดคำตอบหรือว่าเป็นการที่เขากำหนดให้อยู่แล้ว แล้วก็เราต้องคาดเดาว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ส่วนอันที่สามจะเป็นการคาดการณ์
เราไปเยอะ
เหตุการณ์จากทฤษฎีนะคะ โดยจะยกตัวอย่างจาก
เรียกว่า
จะยกตัวอย่างจากเอ่อกฎของแรงโน้มถ่วงนะคะ โดยจะมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นโจทย์ เดี๋ยวให้คุณครูมิ้วเขียนให้ดูนะคะ
อันนี้เป็นก๊อกน้ำนะเขาเรียกว่าอะไรนะก๊อกน้ำ
อันนี้คืออะไรดูออกไหมเอ่ยคุณครูว่าอะไรก๊อกน้ำ
เตียงนอนหรือเปล่า มีหมอนด้วยเห็นไหม
น้ำนะคะ
ก๊อกน้ำอันนี้
อันนี้คือถังใบที่หนึ่ง
ถัง A แล้วก็อันนี้ถัง
B
ถัง B แล้วอันสุดท้ายถัง C
อ่ะโจทย์ก็คือถ้าเราเปิดน้ำจากกองนี้นักเรียนคิดว่าถังใบไหนจะเต็มก่อนเอ่ย
C
ใครว่า A ยกมือขึ้น
อย่าลืมนะป ห้านะ
อ๋อ A
ถัง A ครับ
ใครว่าถัง B โอ้ใครว่าถัง C
ไม่ทุกวันเลย
โอเคค่ะเก่งทุกคนเลย แต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราต้องอิงจากทฤษฎีเนาะก็คือ
โอ้พิทาโกรัส
กฎแรงโน้มถ่วง ถ้าน้ำไหลจากที่สูงมันต้องไหลลงที่
ที่สูงกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมน้ำจากถังข้างบน มันก็ถังข้างล่างก็ต้องเต็มก่อนใช่ไหมคะ
ถังนี้เต็มกว่าเพราะว่าถังซีรั่วครับ
ต่อไปเราจะมามีกิจกรรมให้ลองทบทวนกันนะ
คุณเลื่อนกระดานทำไมอ่ะ
คะ ก็คือเกมไม่เห็นเหรอคะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
กิจกรรมสุดท้ายนะคะจะเป็นเกมกระดานนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูมิววาดให้ดู เดี๋ยวจะให้ช่วยๆกันส่งตัวแทนออกมาตอบนะคะ นักเรียนเคยเล่นเกมกระดานไหม
เลยครับ
เกมกระดานอะไรครับ
เกมเศรษฐี
เกม
ชนะสิ
เกมเศรษฐีก็คล้ายๆนะคะ
เกมปลาไดงูครับ
เกมบันไดงูก็คล้ายๆกันค่ะ
เกม เอ็กซ์ โอ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เกมบิงโกครับ
โอ้พงศิษฐ์กับเอ่อพระดานี่เล่นเกมเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับน้อยไม่ทำอะไร
ติดเกมค่ะ
ไฟเอ็มครับ
เกมอะไรคะคุณไม่รู้จักเลยค่ะไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะโอ้โหคุณมิวคะเส้นตรงมากเลยค่ะ
แน่นอน
น้องฟอง
นี่เกมอะไรครับ
เกมกระดานนะคะ คุณครูก็
ทำไมช่องมันเล็กลงล่ะครับคุณครู
ครูไม่แบ่งข้าวไว้ช่องข้างหลังๆกินเลย
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ค่ะเกมกระดานของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมี
ครูอย่าจับกระดานบ่อยได้ไหมครับ มันมองไม่
ครูโยกกระดาษเล่น
ก็จะมีอุปสรรคให้นักเรียนได้แก้ปัญหานะคะ แล้วก็จะมีตัวละครให้เดินทางไปยังจุดมุ่งหมายได้นะคะ โดยใช้เอ่อสัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ทั้งหมดสามอย่างดูออกไหมเอ่ยนั้นตัวอะไร
ไส้เดือน
ไส้เดือนคุณมิวคุณครูมิวคะมันคือตัวอะไรเอ่ย
งูงูหางกระดิ่ง
ไหนวะ
กระดิ่งด้วยนะคะ
ร้าย
ว้าวร้ายกาจ
นักเรียนดูออกไหมตรงไหนคือจุดมุ่งหมาย
บ้านครับ
อ่าเก่งมากครับ
ข้างบนนั่นอะไรอะครับ
อันนี้บ้านและยังไม่ใช่จุดมุ่งหมายเดี๋ยวมันจะวาด
คอนโดเหรอ
อันนี้
สฟิงค์
คืออะไรคะ
สฟิงค์
เป็ดค่ะ
คุณครูมิวว่าคืออะไรคะ
สฟิงค์
ค่ะหมาดู
อ๋อหมาดูนะคะ
นึกว่าสฟิงค์ครับ
อ่าลูกศร
สฟิงค์ที่ที่อียิปต์อะ
บัตรอะไรกูเพิ่งออกไปสอนออกไป
อันนี้รถรถรถชนกัน
อ่าเก่งมากค่ะว่าคุณครูมิว่าลูกสวยใช่ไหมคะอ่าลูกศรมี
รองเท้าแตะสองอันนั้นน่าชนกัน
ลูกศรมีอะไรบ้าง
ลูกศรก็มี มีไปทางขวา
ป๊อปป๊อปป๊อปเอาให้ฟัง
แล้วก็ขึ้น
อ่านักเรียนนะคะ ตรงนี้ ตั้งชื่อให้น้องหน่อยจะให้น้องชื่อว่าอะไร
น้องการ
โอเคค่ะน้องการ
บี้การดบี้
เชนิก
น้องการอยู่ตรงนี้ น้องการอยากกลับบ้านเนี่ย บ้านน้องการอยู่ตรงนี้
บางไส้ไก่ครับ
ขอโทษค่ะ บ้านน้องการอยู่ตรงนี้ น้องการสามารถเดินทางไปยังไงได้บ้างคะ
นั่ง
คุณครูให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนมีใครอาสาไหมเอ่ย
เพื่อนเล่นโทรศัพท์ก็ออกไปเลย
อ้าวใครเล่นมือถือคะ
ได้อ่านเนี่ย
คุณครูยึดโทรศัพท์เลยนะใครเล่นมือถือน่ะ คนไหนคะ
ได้อ่านครับ
ฟุกเหรอน้องฟุกเหรอน้องฟุกมาเลยน้องฟุกน้องการจะกลับบ้านน้องฟุกสามารถนำทางน้องการไปทางไหนได้บ้าง
เฮ้ยเอาเนี่ย
ตรงนี้มีหมา
ไปไปหางูก่อน
อันตรายนะคะหนูไปทาง
เอาไปหางูก่อนเลย
มีรถชนมีลูกศรให้สี่อย่างน้องฟุกการให้เดินทางไปยังไงบ้างอ่ะนี่จุดหมายน้องการสี่อย่างใช้อันไหนก็ได้ใช้ซ้ำได้
วันนี้วันนี้ค่อย
ไปหางูเลยเหรอคะ
แต่ว่า
เลี้ยวเลี้ยว
ใช้ซ้ำได้ค่ะ
ไม่ว่าอะไรเงี้ย
ปรบมือให้น้องฟุกหน่อยอ่ะเพื่อนคิดว่าถูกไหมเดินหนีได้ไหมอ่ะมีเส้นทางอื่นได้อีกไหมอ่ะใครจะสายคนหนึ่ง
โจ๊ก
น้องมอนปรบมือให้น้องมอนหน่อย เด็กหญิง
เพื่อนเขาลืม
นั่งเงียบๆนั่งเงียบๆเราโดน
ปวดท้อง
เพื่อนหมอนครูการติดโควิดนะ
ปวดท้องว่ะ
หาหมอ
ไอ้ตัวไปเลยตัว
เอาลงเอาลงเอาลง
ปวดท้องว่ะโจ้
ถูกต้องไหมเอ่ย
ต้องครับ
นักเรียนคิดว่ามันได้อีกไหม
ได้
ได้
คนที่ตอบว่าได้นี่คือเส้นไหนอีกบ้าง
เดิน เดินทะลุป่า
ในใครอาสาออกมาไหมตรงนี้ เห็นบอกว่าได้ด้วย
มันมัน
หนีงูทะลุป่ามาเจอรถชนไง
เออก็ไง
ได้นะคะ
ก็ขี่รถกลับบ้านไง
อันนี้มันคืออุปสรรคนะคะรถชน
วันอุบัติเหตุครับ
การขับรถไม่เป็น
มันคล้ายๆมันคล้ายๆ
ไหนตรงนี้สี่คนนี้อาสาสักคน
เราขี่กระต่ายกลับได้ไหมครับ
ปรบมือให้น้องตาต้าหน่อย
ต้องการไปขี่งูเลยเข้าป่า
อย่ากินงู
ไม่เคยฟังครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ขี่งูได้ด้วยเหรอคะนักเรียน งูนี่ต้องตัวเท่าไหนเอ่ย
ทางเดิมเลยครับ
ไม่เดิม
อ๋อ
ต้าเขา
ไปดูหนังเรื่องเดือดตอนนี้
ลอกนะครับ
ไม่เดิม
ไม่เดิมไม่เดิม
ไม่
ไม่เดิม
ไม่เดิมค่ะไม่เดิมค่ะ
ไม่เดิม
ไปได้อีกไปได้อีกนั่นน่ะ
โอเค อ่า วันนี้คุณครูให้สักสามเส้นทางแล้วกันนะเชื่อไปได้อีกไหม
ได้อีกครับ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะตาลายเนาะเพราะปากกาเรามีแค่สองสีเนาะ
โอ้
โอเค ไหนเรามาทบทวนกันอีกรอบว่า วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร
ฮะ
อ้าว อ้าวมัวแต่เล่นเกม
การคาดเดา
เอ่ย
มาคาเนครับ
คาดเข็มขัดหรือเปล่า
โอ้ข้างยังขาด
ไม่ใช่นะคะ คือการคาดการณ์เหตุการณ์โดยใช้ตรรกะนะคะ โดยใช้ความคิดเชิงตรรกะ นักเรียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้ครับ
ใช้ยังไงได้บ้าง
การวางแผนการไปเที่ยวครับ
อ่า เก่งมากน้องม่อนมีอะไรอีกไหมคะ
ไปเที่ยวอย่างเดียวเลยครับไม่ทำ
มีอะไรไหมครับ
วางแผนการเรียนครับ
ไม่ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอ
มีอะไรอีกไหมนอกจากไปเที่ยว
วางแผนเตรียมตัวเรียนครับ
เตรียมตัวเรียน
ครับ
อะไรนะคะ
วางแผนการบ้านครับ
วางแผนการบ้านว่าทำอะไรก่อนยังไงใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ
วางแผนจะทำกับไม่ทำ
เล่นเกมครับ
วางแผนเกม
วางแผนกินข้าวครับ
กินข้าวอะไรอีกไหมเอ่ยมีอะไรอีกไหมเอ่ย
วางแผน
ทำการบ้านค่ะ
ว่าแฟนถ่าย YouTube ครับ
โอ๊ย
โอเคค่ะ นักเรียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญไหมคะในชีวิตประจำวันเรา
กล่องเครื่องสำอาง
ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่มีการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าอย่างเช่นเราเหมือนน้องม่อนบอกว่าจะไปเที่ยวนักเรียนแบบไม่คาดการณ์หรือไม่ศึกษาก่อนว่าพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่าเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราจะเกิดปัญหาไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีการคาดการณ์เหตุการณ์ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเนาะ
เฮ้ย
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะแยกย้ายกันคุณครูมีการบ้านให้นักเรียน
โอ้โห
วันนี้เรียนมาสี่วิชาให้การบ้านทุก
ไม่ ไม่ทันได้คาดการณ์เลยครับ
ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือ
ไม่ไม่มีหนังสือ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
สามสิบกับถึงสามสิบสาม
โอ้โห
เยอะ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 
นิดเดียวเอง
การบ้านเยอะไป
วันหนึ่งเรียนวิชาเดียวมั้ง
การบ้านเยอะไป การบ้านเยอะไป
โอเคครูลดให้เหลือหน้า สามสิบสอง ก็ได้อะลดให้หน้าหนึ่ง
โอ้
มาส่งครูข้างหน้านะคะ ใครไม่ส่งคุณครู
ครับหน้าไหว้ครูครับ
หักคะแนนค่ะคุณจะ
ซื้อขนมเปี๊ยะ
โอเคค่ะอ่ะนักเรียนหัวหน้าห้องทำความเคารพหน่อยค่ะ
อ่ะก๊อฟยังขอขอดูหนังสือ
แน่นอน
นี่เกมอะไรครับ
เกมกระดานนะคะ คุณครูก็
ทำไมช่องมันเล็กลงล่ะครับคุณครู
ครูไม่แบ่งข้าวไว้ช่องข้างหลังหลังกินเลย
โอเคได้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 
ค่ะเกมกระดานของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมี
ครูจะจับกระดานบ่อยได้ไหมครับ มันมองไม่
ครูโยกกระดาษเล่น
ก็จะมีอุปสรรคให้นักเรียนได้แก้ปัญหานะคะ แล้วก็จะมีตัวละครให้เดินทางไปยังจุดมุ่งหมายได้นะคะ โดยใช้เอ่อสัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ทั้งหมดสามอย่าง ดูออกไหมเอ่ยนั้นตัวอะไร
ไส้เดือน
ไส้เดือนคุณมิวคุณครูมิวคะมันคือตัวอะไรเอ่ย
งูงูหางกระดิ่ง
ไหนวะ
กระดิ่งด้วยนะคะ
ว้าวร้ายกาจ
นักเรียนดูออกไหมตรงไหนคือจุดมุ่งหมาย
บ้านครับ
ว้าวเก่งมากครับ
ข้างบนนั่นอะไรอะครับ
อันนี้บ้านไม่ยังไม่ใช่จุดมุ่งหมายเดี๋ยวมันจะว่า
คอนโดเหรอ สฟิงค์
อันนี้คืออะไรคะ
สฟิงค์
เป็ดค่ะ
คุณครูมิวมันคืออะไรคะ
หมา
สฟิงค์
ค่ะหมาดู
อ๋อหมาดูนะคะ
นึกว่าสฟิงค์ครับ
อ่าลูกศร
สฟิงค์ที่ที่อียิปต์อะ
บัตรอะไรกูเพิ่งออกมาสอนออกไป
อันนี้รถรถรถชนกัน
อ่าเก่งมากค่ะ ครูมิวว่ารูปสวยใช่ไหมคะ อ่าลูกศรมี
รองเท้าแตะสองอันนั้นน่าชนกัน
ลูกศรมีอะไรบ้าง
ลูกศรก็มี มีไปทางขวา
ป๊อป ป๊อปป๊อป เอาให้ไฟ
แล้วก็ขึ้น
อ่านักเรียนนะคะตรงนี้ตั้งชื่อให้น้องหน่อยจะให้น้องชื่อว่าอะไร
น้องการ
โอเคค่ะน้องการ
บี้การดับบี้
เชิญนี้
น้องการอยู่ตรงนี้ น้องการอยากกลับบ้านเนี่ยบ้านน้องการอยู่ตรงนี้
บางไส้ไก่ครับ
ขอโทษค่ะ บ้านน้องการอยู่ตรงนี้ น้องการสามารถเดินทางไปยังไงได้บ้างคะ
น้อง
คุณครูให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนมีใครอาสาไหมเอ่ย
เพื่อนเล่นโทรศัพท์ก็ออกไปเลย
อ้าวใครเล่นมือถือคะ
ได้อ่านเนี่ย
คุณครูยึดโทรศัพท์เลยนะใครเล่นมือถือน่ะ คนไหนคะ
ได้อ่านครับ
ผู้ขอน้องผู้ขอ น้องผู้มาเลย น้องผู้ น้องการจะกลับบ้านน้องผู้สามารถนำทางน้องการไปทางไหนได้บ้าง
เฮ้ยเอาเนี่ย ไปไปหางูก่อน
อันตรายนะคะหนูไปทาง
เอาไปหางูก่อนเลย
มีรถชน มีลูกศรให้สี่อย่าง น้องผู้การให้เดินทางไปยังไงบ้าง นี่จุดไหนน้องการ สี่อย่างใช้อันไหนก็ได้ใช้ซ้ำได้
วันนี้วันนี้ค่อย
ไปหางูเลยเหรอคะ
แต่ว่า
ใช้ซ้ำได้ค่ะ
ไม่ว่าอะไรเงี้ย
ปรบมือให้น้องฟุ๊กหน่อย เอาเพื่อนคิดว่าถูกไหมเดินหนีได้ไหม อ่ะมีเส้นทางอื่นได้อีกไหม อ่ะใครจะสายคนหนึ่ง
โจ๊ก
น้องมอนปรบมือให้น้องมอนหน่อย เด็กหญิงภาคคนหนึ่ง
เพื่อนเขาลืม
นั่งเงียบๆนั่งเงียบๆเราโดน
ปวดท้อง
เพื่อนหมอครูการติดโควิดนะ
ปวดท้องว่ะ
หาหมา
หาหมา
เอาลงเอาลงเอาลง
ปวดท้องว่ะโจ๊ก
อ๋อนี่มันติดเลยเนี่ย
ถูกต้องไหมเอ่ย
ต้องครับ
นักเรียนคิดว่ามันได้อีกไหม
ได้
คนที่ตอบว่าได้นี่คือเส้นไหนอีกบ้าง
เดินทะลุป่า
ในใครอาสาออกมาไหมตรงนี้ เห็นบอกว่าได้ด้วย
มัน
หนีงูทะลุป่ามาเจอรถชนไง
เออก็ไง
ได้นะคะ
ก็ขี่รถกลับบ้านไง
อันนี้มันคืออุปสรรคนะคะรถชน
วันอุบัติเหตุครับ
ขับรถไม่เป็น
มันคล้ายๆมันคล้ายๆ
ไหนตรงนี้สี่คนนี้อาสาสักคน
เราขี่กระต่ายกลับได้ไหมครับ
ปรบมือให้น้องตาต้าหน่อยเขียนได้เลย
ต้องการไปขี่งูเลยเข้าป่า
อย่ากินงู
ไม่เคยฟังครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ขี่งูได้ด้วยเหรอคะนักเรียน งูนี่ต้องตัวเท่าไหนเอ่ย
ทางเดิมเลยครับ
ไม่เดิม
อ๋อ
ต้าเขา
เคยดูหนังเรื่องเดือดสเน็กไหมครับ
ลอกนะครับ
ไม่เดิม
ไม่เดิมไม่เดิม
ไม่เดิม
ไม่เดิมค่ะไม่เดิมค่ะ
ไปได้อีกไปได้อีกก็น่ะ
โอเค อ่า วันนี้คุณครูให้สักสามเส้นทางแล้วกันนะเชื่อไปได้อีกไหม
ได้อีกครับ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะตาลายเนาะเพราะปากกาเรามีแค่สองสีเนาะ
โอ้
โอเค ไหนเรามาทบทวนกันอีกรอบว่า วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร
ฮะ
อ้าว อ้าวมัวแต่เล่นเกม
การคาดเดา
เอ่ย
คาดคะเนครับ
คาดเข็มขัดหรือเปล่า
โอ้ข้าเข็มขาด
ไม่ใช่นะคะ คือการคาดการณ์เหตุการณ์โดยใช้ตรรกะนะคะ โดยใช้ความคิดเชิงตรรกะ นักเรียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้ครับ
ใช้ยังไงได้บ้าง
การวางแผนการไปเที่ยวครับ
อ่าเก่งมากน้องม่อนมีอะไรอีกไหมคะ
ไปเที่ยวอย่างเดียวเลยครับไม่ทำ
มีอะไรไหมครับ
วางแผนการเรียนครับ
ไม่ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอ
มีอะไรอีกไหมนอกจากไปเที่ยว
วางแผนเตรียมตัวเรียนครับ
เตรียมตัวเรียน
ครับ
อะไรนะคะ
วางแผนการบ้านครับ
วางแผนการบ้านว่าทำอะไรก่อนยังไงใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ
เล่นเกมครับ
วางแผนเกม
วางแผนกินข้าวครับ
กินข้าวอะไรอีกไหมเอ่ยมีอะไรอีกไหมเอ่ย
วางแผน
ทำการบ้านค่ะ
วางแผนถ่าย YouTube ครับ
โอ๊ย
โอเคค่ะ นักเรียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญไหมคะในชีวิตประจำวันเรา ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่มีการคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าอย่างเช่นเราเหมือนน้องม่อนบอกว่าจะไปเที่ยวนักเรียนแบบไม่คาดการณ์หรือไม่ศึกษาก่อนว่าพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่าเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราจะเกิดปัญหาไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีการคาดการณ์เหตุการณ์ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเนาะ
เฮ้ย
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะแยกย้ายกันคุณครูมีการบ้านให้นักเรียน
โอ้โห
วันนี้เรียนมาสี่วิชาให้การบ้านทุก
ไม่ ไม่ทันได้คาดการณ์เลยครับ
ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือ
ไม่ไม่มีหนังสือ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
สามสิบกับถึงสามสิบสาม
โอ้
อย่า
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
นิดเดียวเอง
การบ้านเยอะไป
วันหนึ่งเรียนวิชาเดียวมั้ง
การบ้านเยอะไป การบ้านเยอะไป
โอเคครูลดให้เหลือหน้า สามสิบสอง ก็ได้อะลดให้หน้าหนึ่ง
โอ้
มาส่งครูข้างหน้านะคะ ใครไม่ส่งคุณครู
ครับหน้าไหว้ครูครับ
หักคะแนนค่ะคุณจะ
ซื้อขนมเปี๊ยะ
โอเคค่ะอ่ะนักเรียนหัวหน้าห้องทำความเคารพหน่อยค่ะ
อ่ะก๊อฟยังขอขอดูหนังสือ